ท่านผู้ชมครับอาชีพของพี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ก็เพาะปลูก ทำนาเป็นอาชีพหลัก มาเหมือนเหมือนกันกับทุกภูมิภาคนะ แต่ว่าชุมชนที่ศรีจุฬาเนี่ยก่อนหน้า ก็มี อาชีพเสริม ก็คือ จะเพาะพันธุ์ปลาดุกขายที่ว่าเลี้ยงปลาดุกแล้วก็เอาตัวเล็กๆเนี่ยนะครับขายตัวหนึ่งก็ ไม่กี่สตางค์ก็ไม่แพงมาก ไม่น่าเชื่อนะครับว่า จากการที่ได้ทดลองขาย ทดลองทำ ในระยะเวลาไม่นานนัก กลับกลายเป็นว่าเวลานี้ อาชีพเพาะพันธุ์ปลาดุกขายเนี่ยนะครับ กลายเป็นอาชีพที่ทำรายได้สูงมาก แล้วก็กลายเป็นอาชีพรายได้หลัก แล้วคนในชุมชนศรีจุฬานี้เกือบทุกหลังคาเรือน เพาะพันธุ์ปลาดุกขาย โดยจะมี ที่ตรงที่ผมจะพาไปดูเนี่ย เป็นแหล่งรวบรวม เพื่อนำไปส่งหมายความว่าคือปลูกเลี้ยงกันแทบทุกหลังคาเรือนเนี่ยนะ แต่ก็จะมีที่เขาเรียกเป็นที่รวบรวม แล้วก็นำส่ง สร้างรายได้ ให้กับชุมชนแห่งนี้ มากมายเป็นรายได้หลักครับตอนนี้เมื่อกี้เราคุยเมื่อสักครู่เราคุยกันเรื่องปลาครับเราก็เลยอยากมาดูว่า บ่อที่ผสมมันเป็นยังไงนะไปดูกันว่าที่เขาเลี้ยงเราเรียกลูกลูกลูกออสเรียกอะไร
อ่าเขาจะเรียกปลาตุ้มค่ะ
อ่าปลาปลาตุ้มนะครับ
ปลาตุ้มปลานิ้ว
ปลานิ้ว
ที่เดินลำบากนี่นะคะอันนี้คือเขา
นะครับโอ้โห
อันนี้คือตีจากบ่อแล้วนะคะแล้วก็เอามาพร้อมที่จะส่งขายละ
โอ้โห คุณลงนะพอดีอย่างนี้ ผมมาเยี่ยม ชุมชนต้นแบบจากศรีจุฬาครับอันนี้เขาก็บอกกับเราว่าที่ชุมชนนี้นะครับมีโรงสีข้าวชุมชนครับแล้วก็เป็นสถานที่ที่ เพาะพันธุ์ปลา
ปลาครับผม
บิ๊กอุยขาย
ครับผม
ชาวบ้านแถวเนี้ย ก็จะเป็นมีบ่อบ่ออย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเพาะพันธุ์บิ๊กอุยขาย นะครับเพาะพันธุ์อันนี้ก็บิ๊กอุย
อันนี้รัสเซียครับผม อันนี้รัสเซียนุ่นบิ๊กอุยอยู่นู่นฮะ
อ๋อ
ครับ
ก็เป็นปลาปลาดุกเหมือนกัน
ผม ปลาดุกเหมือนกันดุกเหมือนกันครับ
เท่ากับว่าที่เห็นอยู่นี่ปลาปลาดุกทั้งนั้นเลย
ครับผมปลาดุกนั่นเลยครับ ก็
อ่า
พวกมันเป็น
ครับผมแล้วที่บ่อบ่อใหญ่ๆนั่นทำอะไร
บ่อใหญ่ๆก็พวกเป็นอันนี้ของห้องน้ำฮะ
อย่างนี้ค่ะท่านก็คือเวลาที่ผสมแล้วเขาจะไปอนุบาลในบ่อนู้นประมาณยี่สิบวันถึงเดือนหนึ่งแล้วก็ตีขึ้นมาอย่างนี้ตีก็คือใช้อวนล้อมอันนั้นคือเลี้ยงเล็กๆอนุบาล
ไม่ใช่ไม่ อ่า
อนุบาลในพักอยู่ในนั้นประมาณหนึ่งเดือน
อยู่ในบ่อใหญ่ๆเนี่ย
ใช่ค่ะประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
อ่าแล้วเวลาจะจับมันไม่ลำบากแล้วบ่อมันใหญ่
เขาเขาใช้อวนล้อมค่ะเขาเรียกอวนตี
เราเรามี คนรับจ้างที่นี่ชุดหนึ่ง
อ่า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 
ค่ะ
ครับมีชุดรับจ้างชุดหนึ่งเขาก็ตีขึ้นมายังยังยังผมนี่คือ ผมจะ พ่อค้าคนกลางผมปล่อยให้ลูกบ่อเลยปล่อยให้ลูกบ่อให้ให้เนี่ยคือตำบลศรีจุฬาเนี่ยใครอยากเลี้ยงผมผมก็ให้เลี้ยง
อ๋อ อ๋อ อ่า
ภายในยี่สิบห้าถึงหนึ่งเดือนผมจะจับขึ้นมา
อ่าอ่ะ
ครับแล้วก็ผมก็จะมาเอามาอนุบาลในบ่อผมเนี่ยเนี่ย
ทีนี้ อย่างนี้เราเราจับจากจากเขาเรานับตัวยังไงอ่ะรู้
อ่า นับตัว ห้าร้อยตัวช่างอะครับ
อ๋อช่างอ่า
ไซส์ คือคือเราจะแยกไซส์นะอย่างนี้แยกสองสาม สองนิ้วถึงสามนิ้ว
อย่างนี้
ครับผม
อย่างนี้เราเราขายกิโลเท่าไหร่
อย่างนี้ผมขายเป็นตัวฮะ
อ่าตัวเท่าไหร่
ตัวประมาณสามสิบตังค์
โอ้เหรอถูกมาก
ครับ ครับ
เวลาเอาไปข้างนอกจะตัวระบาดขึ้นไปค่ะ
อ่าโอเคแต่ว่าเขาเขามาซื้อถึง หรือเราไปส่ง
ผม แล้วมันมีคือเขามาเอาก็มีฮะผมไปส่งก็มีส่วนมากจะไปส่งกัน
อันนี้ บ่อขนาดเนี้ย นะฮะ
ครับ ที่ไม่ไม่ครับ
เต็มอย่างเงี้ย ประมาณห้าแสนตัวถ้าคนมาซื้อเรา ส่วนใหญ่นะ ซื้อครั้งหนึ่งประมาณ ส่วนใหญ่
ก็ส่วนใหญ่ผมก็ไปกันที่ ห้าแสนตัวหกแสนตัวอะไรเงี้ย
อย่างนี้ใส่ใส่รถ
ก็ใส่รถขึ้นไปครับสองคันครับคันละร้อยกล่อง กล่องละกล่องกล่องละสามพันตัว
อ๋อเอาใส่กล่องไปอ่า
ครับ
อันนี้ก็
อันนี้เก้าหมื่นตัว
สองแสน
อันไอ้ตัวนี้
ตีว่า
ตัวนี้สามสี่นะอันนี้สามสี่ใหญ่กว่า
รายใหญ่
อ่าใหญ่ใหญ่ใหญ่
ตีว่าสามสามแสนห้าแสนเก้าแสนเก้าสามยี่สิบเจ็ดเฉลี่ยก็ประมาณสามแสนบาท
ครับ ครับผม
เฉลี่ยนะ
ครับครับ
เนี่ย ใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะได้
เอ่อยี่สิบห้าวันถึงหนึ่งเดือนครับครับ
อันนี้เขาอยู่กับเราอย่างนี้นะสี่ห้าแสนเลย เราเลี้ยงอาหาร
เราไม่เลี้ยงนะฮะคือมาอยู่เราไม่เลี้ยงแล้วเราอันนี้อันนี้คือเราจะปล่อยขายแล้วครับขึ้นขึ้นจำหน่ายแล้ว
ไม่เอาแล้วเขาอยู่เขาต้องกินอะไร
คือ
นี่นี่จับมากี่กี่กี่วันแล้วเนี่ยขึ้นมา
จะมาได้ เมื่อเช้าเนี่ยฮะเนี่ย
อ๋อ
อย่างนี้เราจะ
ครับแล้วเดี๋ยวจะไปแล้ว
เวลาที่ตีมันขึ้นมาปุ๊บคัดไซส์เสร็จเนี่ยพักให้อยู่ตัวแล้วก็จะส่งจำหน่ายแล้ว
เอาแล้วเขาไม่ทานไม่กินอะไร
ไม่ต้องแล้วค่ะเพราะว่ากินแล้วระหว่างเดินทางเขาแย่
มันกินกินไม่ได้แล้วคือเราขนย้ายไม่ได้ฮะ อ่าเดี๋ยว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 เขา
อ๋อเหรอ
ระหว่างเดินทางไม่ได้
คือทุกอย่างต้อง สภาพต้องแข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วก็คืออดต้องอดอาหารแล้วต้องทานยาฆ่าเชื้ออะไรอย่างดีแล้วผมถึงปล่อยเดินทางไปลงบ่อทำอีกที
อันนี้พร้อมจะไปแล้วเนี่ยค่ะ
แล้วแล้วมันจุถุงถุงละเท่าไหร่
ฮะ
เดี๋ยวนี้ใส่ใส่กล่อง
มันจุใส่ถุง
ใส่กล่องใช่ไหม
อย่างเงี้ยค่ะ
ผมใส่กล่องเลย
อ๋อใส่กล่อง
ใส่กล่องนี้
ครับผม
กล่อง
สะดวก
ถ้าไม่ใส่ถุงแล้วมันแทง
ละเท่าไหร่
อ่าใส่ถุงใส่ถุงเงี้ยมันแทงกัน
เงี้ยงเงี้ยงมันจะแทง
อ๋อเออใช่ใช่ร่วงแน่
จะแทง
คราวนี้ บ่อเนี่ยเป็นบ่อเราหรือเปล่า
ตัวเราครับผมบ่เช่าผมเช่าครับ
เออแล้วเราเราเลี้ยงหรือเปล่า
เลี้ยงครับผม
เราเลี้ยงเองเราเลี้ยงเอง
ครับ ครับ
ส่วนที่ให้คนอื่นเลี้ยงก็ก็มี
ก็มีครับผม
เท่ากับในในชุมชนละแวกเราเนี่ย มีคนเลี้ยงอย่างนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่
แทบทุกบ้านครับใหญ่นะแทบแทบทุกบ้าน
แทบทุกครับ ทุกครัวเรือน
ครับ
ที่ที่ตลาดเราก็ที่ที่ที่
เขาเรียกปลาตุ้ม
ปลาต้มปลา
หรือทั่วไป
ตลาดเราไปทางภาคอีสานภาคใต้ครับผม
นิ้ว เล็กๆเลยที่เราเคยปลา
อ๋อเหรอ
อ่าคือตลาดเราคือคือคือเราเป็นเราเป็นพ่อค้าส่งไปอีกทีหนึ่ง
ตุ้ม
อ่า
ทางทางสารคามทางอีสานเนี่ยเขาจะส่งไปข้ามลาวข้าม
ปลาอะไรวะ
เรื่องของเขา
เรื่องของเขาผมไปอ่าภาคใต้ไปหาดใหญ่เขาก็ข้ามมาเลยอะไรเงี้ย
เออ สมมติ สมมติอย่างนี้พอเราวิ่งไปถึงมหา
อย่างอย่างของผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ก็จะเป็นคนส่งเองค่ะเขาก็จะมีเรื่องของบ้านแล้วก็จะต้อง
เลย
รับ
อ๋อต้องสายเยอะด้วยมันเป็นอาชีพเฉพาะนะ
ครับครับก็ต้องต้องสายเยอะครับผม ครับ
โอเค
อ่าบดได้มันก็ได้ครับผมเวลามันตื่นขึ้นมานี่มันกินสามบ่อผมไอ้สองบ่อผมมันเตรียมวันละร้อยลูกอ่ะไอ้สองวันร้อยลูกอ่ะ อาหารครับลูกละห้าร้อยอ่ะ
สองวันร้อยลูก
ครับถ้าไม่ให้มันให้มันกินมันก็กินกัน
มันกัดกัน
ขาดกันครับพ่อแม่พันธุ์แม่พันธุ์นี่ตัวเจ็ดโลห้าโลมีนะอยู่ในบ่อครับผมนะ
อ๋ออันนั้นอันนั้นคือเป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่
ตัวใหญ่
ครับผม
พันธุ์ ไม่ใช่บ่ออนุบาล
แต
อ่ามันเป็นเรื่องที่
่เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นอะ
มันเป็นวิชาเฉพาะนะ
แต่เขาต้องกินแน่นอน
ครับผม
ของใครของมัน
ต้องเลี้ยง
ครับ
บำรุงเอาอาหารหวานโลได้ไหม
อ่าท่าน ท่านผู้ชมครับผมก็วันนี้ ได้มาเยี่ยมที่ ตรงนี้เราเรียกว่าที่เพาะเพาะพันธุ์ปลาดุกชนิดต่างๆ
ครับ
นะมีบิ๊กวี
และรัสเซีย
มี
รัสเซีย
รัสเซีย
ครับ
จะมีสองสองพันนะครับ
ครับ
ต้องถือว่าตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นแหล่งใหญ่แหล่งหนึ่งแต่ว่าเมื่อกี้ ท่าน ชื่ออะไรลืมชื่อไปแล้ว
บำรุงครับ
บำรุงค่ะ
บำรุงเสื้อแดงเนี่ยนะฮะ
ครับ
ได้บอกว่าที่จริงแล้วคนที่ หมู่บ้านหรือว่าชุมชนศรีจุฬาเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมีอาชีพ ที่จะเลี้ยง เพาะพันธุ์ปลาดุกเนี่ยขายเพราะว่ารายได้กลายเป็นว่าตอนนี้ดีกว่า
ครับ ดีฝ่าครับดีฝ่าทำนาครับผม
นะครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งของชุมชนศรีจุฬาเดี๋ยวเราจะไปดูธนาคารต้นไม้นะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมาก
ครับผม
วันหน้าน่าจะมาอย่างนี้
ได้ครับได้ครับ
มีเวลากว่านี้จะไปดูว่า เทคนิค
ได้ครับผม
หรือมัน เปิดเผยไม่ได้
ได้ครับผมผมน้องผู้ใหญ่
เนาะไม่ จริงๆไอ้เทคนิคเนี่ย
อ๋อ อ๋อน้องผู้ใหญ่เหรอ
น้องผู้ใหญ่
มันเรียนรู้โดย
บำรุงน้องผู้ใหญ่
ครับ
ทางโทรทัศน์ไม่ได้
ครับ
มันต้อง
ไปไปมั่งฮะ
เออ นะมาดูว่า
ครับ
อันเราคงไม่ลงไปรายละเอียดหรอกคงจะดูว่าเขาทำกันอย่างไรแล้วก็
ครับผม
ระยะเวลาเนาะ
ครับ
ถือว่า เผื่อคนเขาจะมาเรียนรู้กันบ้างอะไรบ้างก็
ได้ครับได้ครับ
เรียนรู้บางทีมันทำไม่ได้หรอกครับมันเป็นแต่ละภูมิภาคพื้นที่ด้วย
อืม
นะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากครับอ่าเรียกว่าบิ๊ก
ครับผมครับครับ อันนี้
บิ๊กอุย
อันนี้รัสเซียฮะ
อ๋อแล้วรัสเซียนะปลาดุกพันธุ์รัสเซีย
รัสเซียครับผม ครับมันจะใหญ่ฮะ
นี่โอ้นี่ใหญ่เริ่มเห็นแล้วเริ่มเริ่มเห็นแล้วเริ่มขึ้นมาแล้วนี่โอ้โ
ครับ
แล้วตัวตัวขนาดไหนที่จะเอามาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ห
โลสองโลโลกว่าขึ้นไปครับผม
อ่า
เราก็
อายุต้องได้ด้วยอายุต้องเป็นสักปีหนึ่งฮะ
นี่ นี่เราก็ลงไปตักขึ้นมาเลย หรือต้องใช้
มันไม่ไม่ได้ครับผมผมผมต้องผ่านทั้งบ่อผ่าน
อ๋อต้องแล้วก็มาเลือก
แล้วก็แล้วก็มาเลือกเอาคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อีกทีนึง
โอ้เริ่มเห็นแล้วฮะ
ครับ
เริ่มเห็นแล้วครับว่าใหญ่จริง
ตัวตัวตัวใหญ่จะอยู่ข้างล่างอีกฮะตัวใหญ่ไม่เคยขึ้นหรอกนี่ไงใช่ไหมตัวนี้
ๆนี่ นี่นี่เริ่มมาแล้วฮะเริ่มมาแล้ว
ครับ ปีกายได้สามสิบห้าสามสิบหกนะ
โอ้ก็ถือว่าเป็นปีที่ดี
ปีนี้เหลือ ถ้าเป็นปีดี
อาจจะยังไม่ใช่ฤดูกาลหรือเปล่า หรือหรือก็ฤดูกาลมาแล้ว
ฤดูกาลแล้วครับแต่ปีนี้คือเหมือนก็น้ำท่วมที่ผ่านมาไงทำให้เอ่อพวกเราไม่มีไม่มีตังค์
อ๋อ กำลังซื้อ อืมกำลังซื้อลดลง
เออเหมือนกับว่าเศรษฐกิจมันมัน คือคนไม่กล้าลงกล้าซื้อไง
นะ นี่นี่ใหญ่แล้วใหญ่ใหญ่มากเห็นเห็นชัดแล้วโอ้แป๊บเดียวหมดแล้ว
ครับ
หมดแล้วเนี่ย
นี่อ่ามันไม่ไม่ไม่รู้ตัวทำรู้ตัวมานี่เรายืนไม่ได้หรอกมันจะตะบัดน้ำเลยอ่ะ
แป๊บเดียวหมดเลย ถุงหนึ่งนี่กี่กิโลเมื่อกี้
ยี่สิบโลฮะ
ยี่สิบครับยี่สิบโลครับ
หมดแล้วครับ ยี่สิบโลไม่ถึงห้านาที
<laughs>
ยี่สิบโลไม่ถึงห้านาที
ไอ้พวกอยู่ไกลๆเข้ามากินไม่ได้แล้วเพราะงั้นจะจะ
ครับไม่ถึงครับไม่ถึงครับ
มาไม่ทันมา
ต้องวาง
ครับ
ไม่ทัน
เวลาเวลาให้ให้กี่โมง
ผมสั่งพังผืดมาฮะสั่งพังผืดมาจากไอ้หนังเป็นหนังมัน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 อ่ะหนังมันอ่ะ
อ๋อมีเพิ่ม
อ๋อหนัง
ครับอ่า
มีเพิ่ม
พังผืด
มามาทีสองตันครับผม
นอกจากอาหารเม็ดแล้ว
ลงไปเลย
มันก็แทะของมันอยู่นะ
เออ
ประมาณอาทิตย์เดียว
มันก็แทะของมันทุกวัน
สองคันมาแต่อันทุกวันกินทุกวันไป คือเรา
พังผืดของอะไรของเนื้อ
พวกหนังงัวฮะมันงัวฮะอ่ามันงัวเปลวงัวอะไรเงี้ย
อ๋อมันงัว มันก็ลอยอยู่
อ๋อพวกนี้ไปซื้อจากโรงฆ่าสัตว์
ครับ
มันลอยอยู่
เขาเขาเขามาส่งฮะ
อ่า
มันลอยอยู่พวกนี้ก็แทะกันสองวัน
ครับมารออยู่แท้กินเรื่อยไปยี่สิบสี่ชั่วโมงมันไหนหิวก็กินหิวกินไปคือไม่คือไม่ให้ อดตายอะไรพวกนั้นนะ อ่าเพราะเรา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 ถือว่าเราก็ไม่ได้ซื้อมาตัวนี้มันเป็นของพลอยได้
เดี๋ยวอิ่มอิ่มเขาก็ไม่มากิน
อาการดีไม่ดีอาการไม่ค่อยดีเราก็ปล่อยลงบ่อไปลงบ่อไป
ก็กลายเป็นดี
ก็กลายเป็นดีฮะ
นะอ่ะโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากนะ
ครับผม ครับ ครับครับครับ
ขอบคุณมาก เรื่องราวของชุมชนที่ ศรีจุฬาแห่งนี้ก็ไม่จบอีกแล้วครับคงต้องต่อพรุ่งนี้ แต่ผมอยากเรียนท่านผู้ชมสองสามเรื่องเลยนะฮะก็คือเรื่องที่หนึ่งก็คือ ท่านส่งไปรษณียบัตรมานะครับ วันศุกร์ผมก็จะจับรางวัลแจกหม้อหุงข้าวสองใบ แจกกระเป๋าอย่างเงี้ยครับ ห้ารางวัล นะครับแล้ว เรื่องที่จะต้องเรียนต่อไปก็คือว่า ถ้าท่านว่างแล้วอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะครับ วันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่จังหวัดนครสวรรค์ที่ ท่าทรายตำบลวงเมืองเขาจะมีกิจกรรมจับรางวัลทวีโชค ให้กับท่านผู้ชมมีคอนเสิร์ตมีดนตรีมีนักร้อง มีศิลปินไปมากมายและโดยเฉพาะถ่ายทอดสด ผ่านช่องเกษตรชาแนลเนี่ยครับ แต่ว่าเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับวันนี้เวลาหมดนะครับผมคงต้องลาท่านผู้ชมไปด้วย ภาพ ที่ คนที่ชุมชนแห่งนี้นะฮะเจ้าของคนเสื้อแดงนะครับเขาให้อาหารปลาเดี๋ยวท่านดูสิครับว่าปลาในบ่อนี้เนี่ยนะครับ ตัวมหึมาขนาดไหนนะครับวันนี้ผมลาไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ และเริ่มเริ่มเห็นแล้วเริ่มขึ้นมาแล้วนี่โอ้โ
ครับ
แล้วตัวตัวขนาดไหนที่จะมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ห
โลสองโลโลกว่าขึ้นไปครับผม
อ่า
อายุต้องได้ด้วยอายุต้องเป็นสักปีหนึ่งฮะ
เราก็ นี่ นี่เราก็ลงไปตักขึ้นมาเลย หรือต้องใช้
มันไม่ไม่ได้ครับผมผมผมต้องผ่านท่านบอกผ่าน
อ๋อต้องแล้วก็มาเลือก
แล้วแล้วก็มาเลือกเอาครับคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อีกทีนึง
โอ้เริ่มเห็นแล้วฮะ
ครับ
เริ่มเห็นแล้วครับว่าใหญ่จริง
ตัวตัวตัวใหญ่จะอยู่ข้างล่างอีกฮะตัวใหญ่ไม่เคยขึ้นหรอกนี่ไงใช่ไหมเดี๋ยว
ๆนี่ นี่นี่เริ่มมาแล้วฮะเริ่มมาแล้ว
ครับ ปีกายได้สามสิบห้าสามสิบหกนะปีนี้เหลือ
โอ้ก็ถือว่าเป็นปีที่ดี
ครับเป็นปีดี
อาจจะยังไม่ใช่ฤดูกาลหรือเปล่า